เอา เอาเบิ่งลงป่าจะลงป่าเบิ่งเด้อ
หาเบิ่งเอาวันนี้
เอาตัวใหญ่ตัวนี้ไหมเอาตัวใหญ่แล้วตัวนี้ไหม
เอาไปไง
สี่สี่สี่หนึ่ง
เหลือเท่าไหร่จ้ะ
เหลือสี่หนึ่งครับ
เหลือสี่หนึ่ง โอเคจ้ะ
อันอันเข่งนี้จักโลเนาะนี่
สี่สิบเอ็ด
เข่งนี้สี่สิบเอ็ดโลมาปล่อยลงสา
เข่งแรกสามสิบเจ็ด
เจ็ดสิบแปดแล้ว
เข่งที่สองสี่สิบเอ็ด
เจ็ดแปด
นี่สี่สิบเอ็ดโล
เจ็ดสิบแปดแล้วรอบสาม
รวมหมดเจ็ดสิบแปดละ เจ็ดสิบแปดโล
จ้ะ บ่อเอกฟิชชิ่งจ้ะ อันเพิ่งลงป่าจ้ะยังไม่มีคนมาตกจังไรก็มีคนมาตกแล้วกัน อีกจะลงอีกจะเข่งบ่เนี่ย ลงอีกจะเข่งบ่ สองเข่งจ้ะ นี่น้ำ น้ำตกเพิ่นจ้ะบ่อเอกฟิชชิ่งจ้ะมื้อนี้เพิ่นลงป่าจ้ะเลยมาถ่ายคลิปให้เบิ่งมื้อนี้ลงป่า แปดแปด แปดสิบสองกิโลเนาะเพราะว่าสเข่งละสี่สิบเอ็ดกิโลลงละสองเข่ง นี่เข่งที่สามจ้ะ นี่เข่งที่สาม นี่เข่งที่สามจ้ะ ป่าเพิ่นมาจากไสนั่นหนองคายติ
ใช่ครับ
โอ้ยยังไงใครนอนได้ค่ายก่อน
ยี่สิบเก้า
อันนี้จากโลนี่
ร้อยสี่โลแล้วลง
ต้องสามเข่งร้อยสี่โล จ้ะบังเด้อ
แข็งแรงไม่มีตาย
อืม อีกจักเข่งบ่เนี่ย
คุณไปว่าหน่อย
จักเข่งบ่เนี่ย
ชื่อกันซ้ำกัน
อืม
ง่ายไปว่าคุณ ว่าที่สอง
จักเข่งบ่พุ่น
สามเข่งด้วยกัน
สามเข่งด้วยกัน จักร้อยโลก่อนร้อยกว่าโล
บ่อละร้อยบ่อบ่อละร้อยกิโล
อืม มันประมาณจักโตเหรอหร นี่จ้ะ เข่งละสี่สิบเอ็ดโล
เล่นยางกับคุณหลงบ่อหน่อย บ่อที่สองบ่อที่สอง
จ้ะบ่อที่สองกับ บ่อที่สองกับสามเข่งด้วยกันจ้ะ
จะทำอะไร ง่ายไหม ไปไปกินเยอะขึ้น
อีกจะเข่งสองเข่งติ
ครับ
จ้ะถ่ายบรรยากาศรอบข้างให้เบิ่งก่อน ซัมซ่าเพิ่นไอ้เอาปลามาเหลืออีกสองเข่งจ้ะบ่อนี่เหลืออีกสามเข่ง บ่อนี่เหลืออีกสามเข่ง อืมบรรยากาศ จ้ะ รถมาจากไอ้ บ่อป่าเพิ่นมาจากหนองคายจ้ะ บ่อละสามเข่งจ้ะ เข่งละสี่สิบกิโลตัวใหญ่ตกได้เลยจ้ะ ตกได้เลยมื้อนี้พามาเบิ่งคลิปไอ้เพิ่นปล่อยปลาได้จ้ะ บ่อของเอกฟิชชิ่ง ร้านร้านนี่แหละจ้ะ อืม จ้ะ เหลืออีกสองเข่งจ้ะ เข่งละสี่สิบกิโล ร้อยกิโล ถ่ายบรรยากาศข้างๆให้เบิ่งเด้อจ้ะเด้อ อืมจ้ะ บรรยากาศดีดี นี่จ้ะ จ้ะ บ่ออยู่บ่อเอกฟิชชิ่งจ้า ลงป่าทุกวันพุธจ้ะ บ่อละร้อยกว่ากิโล
สามสองสี่สองเจ็ดสี่
เดี๋ยวหยุดให้เบิ่งจักหน้อยเนี่ย
เอามันแค่มาเรื่องครับหลายๆก็ได้หลายๆก็ได้
จะเฝ้าตายเด้อป่าเด้อ สิเอาอย่าเฝ้าอย่าเฝ้าสั่นพูดอ่ะอุ้ยตาสะอ่อนหลาย ตาสะอ่อนคักตาสะอ่อนคัก นี่จ้ะนี่น่ะจ้ะ นี่จ้ะ อุ้ย นี่จ้ะ นะ อืม โอ้ยซ้ำมัน ซิบได้กินเลยตัวนี้ใหญ่หลาย
กินแล้วนั่นแหละกิน
ซิบได้กินเลยตกเบ็ดเพิ่นก็ได้กินเลยพุ่นน่ะ เหลืออีกไอ้เข่งนึงจ้ะเหลืออีกเข่งนึง นี่ก็โอ้ยโอ้ยแต่สะอ่อนหลาย ถ่ายบรรยากาศรอบๆให้เบิ่งได้จ้ะเด้อเบิ่งเด้อง่ายบรรยากาศน่าอยู่น่าอยู่จ้ะ น่าตกปลาจ้ะ น่ะ รถว่าอัน สั่งประจำจากหนองคายจ้ะ บ้านไอ้ฟาร์มเอกฟิชชิ่ง จ้ะนะ เด้อโอ้ยบรรยากาศดีดีจ้ะ มีกาแฟมีหยังพร้อมเบิดกาแฟ อาหารตามสั่งจ้ะบรรยากาศเพิ่นจ้ะ
โอ้เจ็บเจ็บเจ็บ
ยายอยู่ไทยเนี่ยเขาสิเห็นอันอันลงคักๆเนาะบัดนี้ หันมาทางนี้แหน่
เออประเทศประเทศ
เอาหันมาทางนี้แหน่หันมาให้ทางพี่เบิ่งมาแหน่
เออ
หันหันทางหน้าแหน่ เออ เอาใส่หรอ เอาใส่หรอ จ้าบัดนี้นี่ นี่จ้า อุ้ยแต่สะอ่อนหลาย จ้ามื้อนี้มาพาเบิ่งคลิปปล่อยปลาเพิ่นเอาปลามาปล่อยบ่อละร้อยกว่าโลจ้า จ้ะมาจากหนองคายจ้ะเพิ่นสั่งประจำมาลงทุกวันพุธ มาลงทุกวันพุธจ้ะ โอ้ยแต่สะอ่อนหลาย อันมาเบิ่งอันเพิ่นปล่อยปลาจ้ะปล่อยปลาบะอันบ่อบ่อเอกฟิชชิ่งจ้ามึงดูบรรยากาศน่าอยู่น่าอยู่ครบแล้วติ เบิดแล้วติ นี่จ้ะ นี่จ้ะ บ่อเอกฟิชชิ่ง จ้ะ รถมาย้ายพระเบิ่งไอ้ปล่อยปลามานี่จ้ะปล่อยปลาบ่อเอกฟิชชิ่งจ้ะ ทั้งหมด สองร้อยกว่าโลจ้ะ สองบ่อสองร้อยกว่าโลจ้ะบ่อเอกฟิชชิ่งจ้าใครสนใจมาตกได้จ้า พร้อมที่สิตกได้เลยปลาน่ะจ้ะมันตัวใหญ่ นี่จ้ะตรงบรรยากาศเด้อยายท่านถ่ายบรรยากาศให้เบิ่ง ดูจ้ะ สถานที่เหมาะจ้าอาหารตามสั่งมีเบิดทุกอย่างจ้า นี่จ้ะบรรยากาศดีดีจ้ะ อืมให้เบิ่งน้ำตกเบิ่งหน่อยจ้ะเนาะดู เหมาะหลายจ้ะอาหารตามสั่งจ้ามีทุกอย่างจ้า โอเคจ้าพ้อกันคลิปหน้าจ้า อุ้ยเดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าเดี๋ยวเดี๋ยวย่างไปให้เบิ่งไอ้ นี่จักบึดกัน รถรถรถที่มาส่งปลา สองร้อยกว่าโลจ้ะสองบ่อนี่จ้ะ สองร้อยกว่าโล ไปแล้วจ้ะ จ้ะ
เขาว่าหยอกเขาที่เราแต่เขาก็ว่าเขาเกิดมาพวกก็ต้องเขาว่าหยอกกันอันลูกเออ หยอกลูกหยอกเต้ากันที่หลัง
บรรยากาศน่าเที่ยวน่ากินมากเลยจ้านั่งดื่มนั่งนั่นบรรยากาศดีดีจ้ะ นี่จ้ะปลา สดสด